คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox นะผมใน map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับตอนนี้บาร์กี้นะครับผมแล้วก็ก็อตอุซบได้อัปเดตเข้ามานะครับนี่คือก็อตอุซบนะครับตอนนี้ตู้นี้นะครับผมมีบาร์กี้ก็อตอุซบซึ่งผมมีก็อตอุซบแล้วบาร์กี้ผมก็มีแล้วผมก็สุ่มมาแล้วนะครับผมสุ่ม450เพชรก็ได้บาร์กี้มา ตัวหนึ่งนะเอ้ยไม่ใช่ตัวหนึ่ง3ตัวมั้ง3ตัวนะครับนี่บาร์กี้นะฮะในวิดีโอนี้ผมจะมารีวิว ก็อตอุซบนะครับผมแล้วก็จะเป็นบาร์กี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปข้างหน้านี้นะครับผมนี่มันจะใช้วัตถุดิบประมาณนี้นะครับแล้วก็จะใช้ไอตัวอุซบที่ใส่หน้ากากน่ะแค่ตัวเดียวนะครับผมแค่ตัวเดียวแค่นั้นเองง่ายๆเลยส่วนบาร์กี้เนี่ยบาร์กี้ดูครับดู stat มันการโจมตีอยู่ที่ 2.5 ระยะ 12 damage 24 นะครับส่วนที่ผม EVO มาเนี่ยมันเลเวล 20 นะครับแล้วก็การโจมตีอยู่ที่ 100 damage นะครับระยะ 20 3.6 วิตีที1นะครับเราจะทำการอัพให้มันเป็น 80 นะครับเราจะมารอดูว่า มันจะโหดขนาดไหนนะซึ่งผมไปฟาร์มตัว EXP มาค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมากเลยเยอะแบบเยอะจัดๆนะครับประมาณ40ตัวได้มั้งผมก็ฟาร์มมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวกันนะจ๊ะนี่ก็อตอุซบนะครับเรามารอดูกันไป feed เลยให้อาหารมันไป100ตอนนี้ก็อตอุซบผมอยู่ที่80นะครับเรามารอดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนนะเป็นตัวยืนพื้นทั้ง2ตัวเลยนะครับผมเป็นตัวยืนพื้นทั้ง2ตัวเลยนะฮะเราจะทำการรีวิวกันให้ดูกันแบบสดๆวันนี้เลยนะครับโอ้มีคนมาพิมพ์ FC อะไรไม่รู้ขอบคุณมากนะขอบคุณมากการรีวิวก็อย่าไปรีวิวไกลครับผมมี quest ทำ story ด้วยมี quest ทำ story ด้วยก็เลยลง story ให้ดูเลยแล้วกันมาก่อนที่เราจะรีวิวก็อตนะครับเดี๋ยวเราจะขอไลค์กันคนละหนึ่งทีก่อนนะครับคือวันนี้มันอัปเดตใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกนะครับอ่ะ บาร์กี้เราจะรีวิวบาร์กี้ก่อนอ้าวลืมบอกไปว่าตอนเริ่มเกมนะครับจะมีไอ้เส้นแบบนี้บอกนะครับผมนี่ไอ้เส้นแบบนี้บอกก็จะบอกประมาณว่า unit เนี่ยมันจะเดินจากตรงนี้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 นะอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยโอเคเราจะรีวิวบาร์กี้ก่อนทั้ง2ตัวมันตัวยืนพื้นหมดเลย บาร์กี้เอาหน่อยดิ เรามาดูว่าบาร์กี้เขาโจมตีแบบไหน นี่ระยะมันนะครับนี่มันโจมตีแค่ตัวเดียวนะ2วิ 2.5 วิตีทีหนึ่ง ก็ใช้ได้ แล้วมีคำถามว่าทำไมพี่ไม่อัพไอ้ตัวนี้ให้80นั่นสิผมก็ไม่อยากอัพครับคือมันน่าจะเปลือง <laughs> มันน่าจะเปลืองอะนะฮะไอตัวนี้มันเป็นเหมือนตัวแถมอะเรียกว่าตัวแถมแล้วกันนะเหมือนซื้อแคมปัสแล้วแถมของเล่นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็เหมือนซื้ออุซบแล้วแถมอันนี้แล้วกันนะอัปเดตแบบแพ็คคู่ไอหัวไอมันม่วงเดินมาแล้ว นะครับนี่เลือดเท่าไหร่เลือดมันประมาณสัก40นะ2ทีตายโอเค เดี๋ยวเราจะทำการอัพนะครับผม อัพ damage มันเพิ่มขึ้นไป1เพิ่มมาโอ้31โจมตีเร็วขึ้นนะโจมตีเร็วขึ้น ตีไปตีไปเพื่อนตีไปตีไป มันโจมตีแบบเดี่ยวนะเดี๋ยวรอมันเป็น LE ก่อน อีกทีนึง อ้าวมึงปล่อยให้มันหลุดได้ไงวะเนี่ยโอ้โถเอ้ยตัวนี้ก็เป็นตัว3ดาวนะครับที่ผมคิดว่า คือผมไม่ค่อยใช้3ดาวผมก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะก็ใครคิดเห็นยังไงว่าดีไม่ดีก็ลองคอมเมนต์ดูนะแต่ว่าถ้าเกิดสุ่มได้แล้วเป็นตัวเริ่มต้นนี่ก็น่าจะดีเหมือนกันนะที่ผมสุ่มเอาไอ้ตัวนี้มานะผมสุ่ม450เพชรนะครับก็ได้มาประมาณกี่ตัวนะได้ประมาณ3ตัวนะครับเราอัพเลย เราจะต้องปล่อยให้พวกนี้มันชนไปนะ ปล่อยมันเลยแล้วกันเอาตีไหมทีเดียวตายไปเนี่ย เอ้ยทีเดียวตายเว้ยโอ้โห damage 40เป๊ะด้วยนะไม่ขาดไม่เกินครับ40เป๊ะ40เป๊ะเอ้ยไอ้ powerful มันมาแล้วโอ้โห เราจะอัพอีกทีนะครับผม830นะครับเฮ้ยโจมตีเดียวตีไหม800 บักกี้บอลนะครับมันจะเป็นการใช้ปืนใหญ่ยิงนะฮะ <laughs> จะเป็นการจุดปืนใหญ่แล้วหันกลับนะครับเป็นตัวโคตรโทเลยอะโทมากโทแบบโทจัดๆนะครับเป็น AOE ด้วยนะครับเป็น AOE ด้วยเอ้ยทำไมมัน เป็นแบบนั้น AOE มึง AOE ไม่ใช่เหรอ โอ้โหดูเลือดแบบ ติ่งๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย10กับ10เนี่ยนี่ก็10โอ้โถเอ้ยบักกี้ นี่บักกี้มันแค่นี้แหละครับโง่ๆรวมๆเลยโอเคเราจะปรับเป็นลาดแล้วกันนะครับ พอเราจะรีวิวตัวต่อไปแล้ว เอ้านี่ครับเลเวล1นะฮะ damage อยู่ที่58นะครับ3วิตีที1นะครับระยะ36นะครับเป็นตัวยืนพื้นที่ยิง ระยะไกลอยู่ไกลอยู่ถ้าเทียบกับไอตัวเนี้ยไอมินาโตะเนี่ยมันก็มันเลยไปเลยนะมันเลยประมาณนี้ไปนะมันก็ถือว่าดีอยู่นะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ <laughs> ถึงแม้มันจะไม่ค่อยแรงนะครับมัน50กว่าโอเคต่อไปเราจะรีวิวอุซบนะครับผมอุซบนี่ ค่อนข้างดีเลยนะค่อนข้างดีเลยเอามาลองดูกันครับ80นะเลเวล80นะครับผมเอ้ยผมขายไอ้บาร์กี้ได้เลยไหมขออนุญาตขายได้ไหมหรือยังดีวะเราจะอัพไปเลยนะครับจนกว่าจะมีท่าเอ้ยนี่ต้องดูก่อนท่าปกติคือการยิงหนังสติ๊กนะฮะหนังกระติกนะฮะหนังสติ๊กแบบโง่ๆบาร์กี้ได้โปรดละมึงแย่งลูกค้าของอุซบหมดเลยนะเนี่ยผมขอขายไอ้บาร์กี้ไปก่อนแล้วกันเพราะว่าไอ้บาร์กี้มันค่อนข้าง น่ารำคาญครับหันหลังอยู่นั่นแหละยิงปกติครับนี่ยิงปกตินะยิงปกติ นี่ปกติแบบโง่ๆรวมๆคือเอาเขาเรียกอะไรนะคาบูจานะคาบูโตะนะครับยิงไปต่อไปเราจะอัพนะครับเดสตานะฮะ เดสตา นี่ มันเป็นการพ่นพิษนะฮะแห่ สุดหอมนะฮะทำไมมึงเอามาแลบลิ้นแห่ <laughs> อันนี้คือเดสตานะครับเดี๋ยวเราจะอัพไปนะครับอีก2ขั้นนะครับต่อไป Drink Star นะครับจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่านว่าอะไรนะมันเป็นเหมือน ใบบัวมาพ่นควันนะครับ นี่พ่นควันออกมาแห่ damage อยู่ที่545นะครับ ก็ปัดไป546นะค่อนข้างหล่อเท่ ไอ้ท่าสองท่าเนี้ยผมไม่เคยเห็นนะ ผมไม่เคยดูในอนิเมะมันเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่าไออันนี้นี่สิที่ผมจะอัพอันสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามัน ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวมา มันจะเป็นเหมือน ไม้ไผ่อ่ะ เนี่ยฮะไม้ไผ่นะครับอันนี้ผมเคยเห็นนี่ผมเคยเห็นโอเค damage อยู่ที่ นี่เลย823นะครับสำหรับอุซบ80นะ ระยะอยู่ที่70แล้วก็กว้างมากๆครับทุกคนดู ความกว้างของอุซบ โห กว้างทีเดียวเลยนะเนี่ยกว้างมากๆครับ เป็นตัวยืนพื้น5ดาวนะครับนี่เป็นตัว5ดาวนะครับ นี่ฮะนี่คือระยะของ6ดาวที่ดีที่สุดนะครับ ตัน80นะครับผมตอนนี้ตัวนี้ตัน80นะฮะ damage อยู่ที่ 1,600 3 วิตีที1ระยะ47ตัวนี้ถือว่าดีดีมากดีที่สุดในเกมนะตอนนี้เป็นตัวยืนพื้นส่วนตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เข้ามาอุซบนะครับก็อตอุซบตัน80แล้วนะครับ damage อยู่ที่823ระยะแบบดูระยะดี70อะครับทุกคนยอดครับเราขอขายตัวที่ดีที่สุดไปเลยดีกว่านี่เราเอา บักกี้มามั่ง บักกี้ ได้เวลาของมึงแล้ว อัปเดตย่อยนะครับที่เข้ามานะครับก็จะบอกว่า unit ฝั่งตรงข้ามจะเดินยังไงนะเป็นลายบอกเลยนะครับเป็น guideline บอก แล้วก็จะมีนี่ครับผมบาร์กี้นะที่อัพเข้ามาเป็น3ดาวนะครับลอง EVO แล้ว EVO ไม่ได้นะครับ นะ damage ก็ประมาณนี้สำหรับเลเวล1สำหรับก็อดอุซบเลเวล80นี่ก็อยู่ที่823นะครับ5วิตีที1ระยะ70ดีมากอัปเกรดทั้งหมด6ขั้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งอัปเดตที่ค่อนข้างใหญ่นะเพราะว่ามีโหมด PVP มาด้วยนะครับแล้วก็จะมีแบบตัวใหม่มานะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะมีตัวอะไรมาสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้สั้นๆนะง่ายๆเลยใครที่ได้อุซบแล้วก็ได้บักกี้แล้วก็ลองคอมเมนต์ดูนะฮะแล้วอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด sub และกดติดตามกันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนั่นแหละเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มตัว EXP มาคืนก่อนโหหายไปเยอะเลยนะตัว EXP เนี่ยจบเลย